โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผมบอยซิกนะฮะวันนี้มาคุยกันหลังเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ด้วยสกอร์2-0กันนะครับ ในที่สุดก็ลบอาถรรพ์เวสต์แฮมบุกมาตบคาบ้านได้แล้วนะฮะปีนี้ก็ 2 เกมติดต่อกันเนาะนะกับนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์คแล้วก็เอมิเรตสเตเดียมกับเวสต์แฮมนะสามารถทำได้ตามเป้าเก็บ 3 คะแนนไปได้นะครับชนะไปด้วยสกอร์2-0แล้วก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแบบโดดๆแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลล่าสุดก็บุกไปแพ้เชลซีมา1-2นะครับ2-1นะฮะก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยขึ้นนำจ่าฝูงแบบแต่เพียงผู้เดียวเลยนะครับมีคะแนนมากกว่าลิเวอร์พูล1คะแนนจากการลงเล่น7เกมนะถือว่าสถานการณ์ค่อนข้างที่จะสดใสมากๆเหมือนกันนะครับในตอนนี้เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยฟอร์มการเล่นแม่ง drop ลงว่ะนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าการที่ลูกทีมของอาร์เนอร์สล็อตแพ้2เกมติดต่อกัน3เกมทุกรายการติดต่อกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกติแน่นอนนะมีปัญหาเรื่องระบบการเล่นแล้วก็ตัวผู้เล่นใหม่ที่ยังปรับจูนไม่ได้ในขณะที่อาร์เซนอลเองก็ต้องบอกว่าวันนี้โชว์ฟอร์มได้แบบยอดเยี่ยมมากๆนะครับทิศทางทีมเริ่มดีเก็บผลการแข่งขันได้นักเตะแต่ละคนที่ปรับตัวกันเนี่ยนะครับตัวใหม่เข้ามาอย่างซูบิเมนดี้หรือว่าเอเซ่นะครับสามารถทำผลงานได้ดีแล้วก็วันนี้หมดจดนะครับในเรื่องของการเล่นนะครับครองบอลระดับ 68% นะครับ XG 2.73 โอกาสยิง 21 ครั้ง ซึ่งวันนี้เอาตรงๆนะฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมแล้วก็ผมมองว่าถ้าเกิดว่ากองหน้าของเราคมกว่านี้สักนิดนึงนะครับวิกตอร์โยเคเรสคมสักหน่อยเนี่ยไม่ได้ล้มง่ายๆจังหวะโดนเบียดโดนดึงอะไรพวกเนี้ยแข็งกว่านี้สักนิดนึงผมว่าเราน่าจะมี 3-4 ลูกอยู่เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวมาว่ากัน in game นะฮะมาดูที่ 11 ตัวจริงของอาร์เซนอลวันนี้ก่อนละกันนะวันนี้ค่อนข้างจัดตัวที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันแต่ว่าก็เป็นการจัดตัวที่แฟนบอลค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนะเพราะว่าวันนี้นะครับแผง back four ใช้เหมือนเดิมนะฮะก็คือทิมเบอร์ซาลิบากาเบรียลคาราฟิออรี่ประตูเป็นลายาแดนมิดฟิลด์วันนี้ที่น่าสนใจเลยก็คือใช้เดคลันไลซ์ในการเล่นมิดฟิลด์เบอร์6นะครับแล้วก็ใช้มิดฟิลด์ตัวรุกคู่เลยก็คือมาร์ตินโอเดการ์ดกับเอเบริชีเอเซ่นะครับแล้วกองหน้าตัวเป้าเป็นวิกตอร์โยเคเรสเหมือนเดิมปีกขวาซาก้าปีกซ้ายทอสซานะครับก็ต้องบอกเลยว่า line up แม่งน่าสนใจมากนะครับก่อนเกมเนี่ยผมตื่นเต้นนะเว้ยกับการที่แบบจะได้เห็นโอเดการ์ดกับเอเซ่ลงปั้นเกมรุกด้วยกันนะครับแล้วก็ใช้เดคลันไลซ์ในการยืนตัวรับนะฮะค่อนข้างตื่นเต้นแต่ว่าโชคไม่ดีเลยจริงๆครับที่โอเดการ์ดวันนี้เจ็บค่อนข้างเร็วนะครับลงเล่นไปไม่กี่นาทีเนี่ยเจ็บแล้วก็โอ้โหแบบผมเซ็งแทนกัปตันโอเดการ์ดเหมือนกันนะเพราะว่าคือจังหวะ in game เนี่ยผมมองว่าแม่งแบบก็ซวยด้วยอะจังหวะที่เข่าไปปะทะกับซัมเมอร์วิลใช่ไหมแล้วก็เจ็บไปเล่นต่อไม่ไหวพยายามจะเล่นต่อไม่ไหวก็น่าเสียดายเหมือนกันที่ว่าเรายังไม่ได้เห็นเอเซ่กับโอเดการ์ดลงเล่นร่วมกันเลยอะเอาไม่ต้องเล่นร่วมกันก็ได้โอเดการ์ดเนี่ยลงเล่นเต็มเกมเนี่ยมันแค่เกม2เกมเท่านั้นเองนะเว้ยเกมที่แล้วเจอโอลิมเปียกอสโชว์ฟอร์มดีมาเกมนี้แม่งมาเจ็บอีกก็ถือว่าโชคร้ายมากๆนะแล้วก็หวังว่ากัปตันจะไม่ได้เป็นอะไรมากนะแต่ว่าดูจากบทสัมภาษณ์อาร์เตต้าหลังเกมแล้วเนี่ยก็ต้องเข้าเฝือกนะครับแล้วก็รอเช็คอาการดูอีกทีนะครับว่าเป็นหนักหรือเปล่าแต่ว่า ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยสำหรับกัปตันนะฮะฤดูกาลนี้ก็ซวยจริงนะครับเจ็บไหล่2ครั้งเจ็บเข่าครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าต่อไปจะเจ็บอะไรเพิ่มหรือเปล่านะก็ขอให้หายไวๆแล้วกันนะครับก็อ่ะมาเริ่มเกมเลยแล้วกันนะครับเริ่มเกมเนี่ยโอเดการ์ดอ่ะจริงๆก็วันนี้มีจังหวะแทงทะลุช่องสวยๆหลายครั้งเหมือนกันนะสร้างสรรค์โอกาสให้เราได้ดีการเล่นประสานงานกันกับเอเซ่เนี่ย ในช่วงแรกอ่ะผมยังรู้สึกว่ามันยังจูนกันไม่ค่อยติดนะกับการที่ใช้คาราฟิออรี่มาเป็น invert คู่กับเดคลันไลซ์แล้วก็ใช้โอเดการ์ดกับเอเซ่ในการทำเกมรุกเนี่ยผมว่ามันก็มีจังหวะที่ดีบ้างแล้วก็หนืดบ้างเหมือนกันเพราะว่าพอเราใช้เดคลันไลซ์ลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ double pivot กับทางฝั่งของคาราฟิออรี่เนี่ยผมว่า speed เกมเราอ่ะมันดูไม่ได้ flow มากนักอะแต่ว่ามันก็สามารถสร้างอันตรายได้บ้างมีจังหวะโอเดการ์ดแทงช่องแล้วทิมเบอร์ได้ยิงติดตัวผู้รักษาประตูอะไรพวกนี้มันก็มีเรื่อยๆเหมือนกันสำหรับโอกาสของอาร์เซนอลแล้วก็ครั้งแรกที่แบบจังๆเลยเนี่ยมันเป็นจังหวะที่โอเดการ์ดเนี่ยนะครับจ่ายบอลทะลุช่องไปให้บูโยซาก้าที่วิ่งสอดขึ้นมานะครับซาก้าเอง cut back เข้าไปแต่ว่าลูกเนี้ย โยเคเลสเนี่ย หลายๆเกมที่ผ่านมาเนี่ยผมพูดมาตลอดว่าเพื่อนเนี่ยเริ่มหาเจอแล้วนะครับเพื่อนเริ่มปั้นแล้วมันไม่ได้เหมือนในช่วงแบบ3เกมแรกที่แบบเฮ้ยทำไมแบบผู้เล่นตัวรุกเราแม่งไม่จ่ายบอลให้โยเคเลสเลยวะตอนนี้มันไม่ใช่แล้วนะใน 3-4 เกมหลังเนี่ยผมว่าโยเคเลสอะโอกาสมาแล้วแต่ว่าลูกเนี่ยทำไม่ได้เองซึ่งบอลที่ซาก้าให้ไปเนี่ยมันดีทุกอย่างแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวอาจจะโดนดึงล้มนิดนึงหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ต้องบอกเลยว่าโยเคเลสแม่งมีปัญหาเรื่อง balance ของร่างกายการจัดระเบียบร่างกายเวลาเข้าพื้นที่สุดท้ายจริงๆว่ะนะครับเกมเนี้ยเวสต์แฮมเนี่ยเขามาเน้นเหนียวแน่นแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าโอกาสมันมาไม่ถึงนะครับกองหน้าเนี่ยเล่นยากอยู่แล้วแต่ว่าถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่พิเศษกว่าทุกคนน่ะคุณต้องแบบจบสกอร์ได้เว้ยซึ่งลูกเนี้ยมันไม่มีอะไรที่จะต้องไปด่าผู้เล่นที่แบบปั้นเกมขึ้นมาแล้วอ่ะคนที่แบบน่าบ่นก็คือโยเคเลสเพราะว่าเขาไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูไปได้นะอ่ะซึ่งลูกนี้ก็มีจังหวะดึงกันเบียดกันอะไรพวกนี้ล้มลงไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยบอลมันกระฉอกเข้ามานะสกัดกันไปมาแล้วบอลมาเข้าทางเอเซ่แล้วก็ยิงข้ามคานไปแบบโอ้โหไม่น่าพลาดเหมือนกันนะอาร์เซนอลพลาดโอกาสขึ้นนำไปนะครับหลังจากนั้นไม่นานโอเดการ์ดเจ็บ ยังไม่ได้เห็นการปั้นเกมรุกเท่าไหร่เลยคือเรากำลังจูนกันอยู่โอเดการ์ดก็มาเจ็บไปอีกแล้วก็พยายามเล่นก็เล่นต่อไม่ไหวสุดท้ายเนี่ยก็เลยต้องส่งซูบิเมดี้ลงมานะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าพอซูบิเมดี้ลงมาปุ๊บเนี่ย เกมเรามันไหลลื่นขึ้นนะเพราะว่าไอการเล่นใช้มิดฟิลด์ตัวรุกคู่เนี่ยมันเป็นครั้งแรกที่เราใช้กันนะมันยังปรับจูนกันไม่ติดแต่ว่าพอซูบิเมดี้ลงมาปุ๊บเนี่ยรูปเกมมันกลับมาเป็นแบบที่ควรจะเป็นเนี่ยซึ่งก็เกมรุกของอาร์เซนอลเนี่ยมันก็ไหลลื่นมากขึ้นนะมีจังหวะเอเซ่ป้ายไปให้ซาก้าลูกนี้ก็เหมือนกันโยคาเลสเองก็น่าบ่นอีกเหมือนกันนะเพราะซาก้าเนี่ยลูกเนี้ยนะครับยกขึ้นมาเนี่ยสวยแล้วจังหวะ take ตัวหม่งโล่งๆเลยนะครับกองหลังเขาไม่ได้ขึ้นนะครับได้หม่งไปก็หม่งเบี้ยวอีกนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในโอกาสทองของโยเคเลสเหมือนกันนะครับที่ทำไม่ได้นะครับอ่ะผมเข้าใจว่าโยเคเลสเนี่ยไม่ได้เป็นกองหน้าที่เด่นในเรื่องของลูกกลางอากาศแต่เรามองกลับกันอ่ะโอกาสมันมาแล้วอ่ะแต่คุณทำไม่ได้เองอ่ะอันนี้มันก็จะไม่ดีกับตัวเองนะผมเชื่อว่าลูกเนี้ยถ้ามันเป็นเมริโน่ฮาแวร์ตหรือว่าเบนจามินเชสโก้คนที่แบบเราอยากได้ตอนแรกผมว่าแม่ง ไม่น่ารอดนะครับน่าจะเป็นประตูเพราะว่าบอลทุกอย่างมันมาดีหมดแล้วอ่ะแต่ว่าเราทำไม่ได้เองนะประมาณนั้นอาร์เซนอลก็ยังเสมอ 0-0 กับเวสต์แฮมไปอยู่นะครับแต่ว่าอ่ะสุดท้ายก็ไม่ได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่ซูบิเมนดี้นะครับแทงทะลุช่องให้เอเบริชีเอเซ่นะครับวิ่งสอดขึ้นไปซึ่งตรงเนี้ยเวสต์แฮมเนี่ยเขาเปิดพื้นที่ให้เราเพราะว่าเราเนี่ยโหลดผู้เล่นตัวรุกเยอะนะครับมีทั้งเดคลันไลท์มีทั้งเอเซ่เนี่ยประจำนะแล้วก็สบช่องซูบิเมนดี้พาบอลขึ้นมาแล้วก็แทงช่องไปได้แล้วก็เอเซ่เนี่ยมีจังหวะได้ยิงซึ่งยิงดีแล้วนะครับแล้วก็อเรโอล่านะครับเซฟไว้ได้แล้วก็บอลเนี่ยมันก็คุกคิกมาเข้าทางเดคลันไลท์นะครับยิงเข้าไปทำให้อาร์เซนอลเนี่ยขึ้นนำ1-0นะเกมเนี่ยดูดีขึ้นหลังจากซูบิเมนดี้ลงมาจริงๆนะมันดูสมดุลมากขึ้นนะครับแล้วก็เดคลันไลท์เองก็ไม่ได้ดีใจอะไรเพราะว่าเป็นการยิงประตูทีมเก่านะครับก็ถือว่าปลดล็อกเหมือนกันสำหรับเดคลันไลท์นะครับเพราะว่าปกติแล้วเดคลันไลท์เวลาเจอกับเวสต์แฮมเนี่ยเล่นไม่ค่อยออกนะวันนี้ก็ถือว่าเล่นได้ดีนะการสร้างเกมรุกอาจจะไม่ได้มีมากแต่ว่าช็อตนี้อยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ยิงเข้าไปทำให้อาร์เซนอลขึ้นนำ 1-0 นะครับก่อนจบครึ่งแรกก็มีจังหวะที่คาราฟิออรี่ได้ยิงชนเสาไปทีนึงนะครับก็บอลก็มาเด้งโดนตัวอเรโอล่าแล้วก็ไม่ได้เข้าไปนะทำให้ครึ่งแรกเนี่ยอาร์เซนอลนำไปแค่1-0เท่านั้นนะรูปเกมก็ต้องบอกว่านวดเรื่อยๆแล้วกันมันอาจจะไม่ได้เป็นเกมที่เร้าใจนะแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยในช่วงที่ดีอ่ะมันประมาณนี้ในปี 23-24 เราเล่น feel นี้เลยนวดเรื่อยๆไม่ได้เปิดโอกาสให้เวสต์แฮมเข้าทำซึ่งเวสต์แฮมเองเนี่ยโอกาสหวาดเสียวเขามีแค่ช่วงต้นเกมแค่นั้นเลยหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเลยทั้งเกมนะคินซัมเมอร์วิลอาจจะมีจังหวะวูบวาบบ้างอาจจะมีจังหวะที่แบบโบเว่นอันตรายบ้างปาเกต้าคลองบอลเหนียวๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้อันตรายนะครึ่งแรกก็จบไปด้วยสกอร์1-0นะครับครึ่งหลังมานะครับมีประเด็นอีกแล้วนะแต่ว่าหลายคนอาจจะมองข้ามไปก็คือจังหวะแฮนด์บอลนะครับซึ่งลูกเนี้ย มันเป็นจังหวะที่ซาก้าเนี่ยจ่ายมาให้เอบิชีเอเซ่ แล้วผมมองว่ากรรมการในสนามมันไม่ได้ให้แฮนด์บอลอาจจะมองไม่เห็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ไม่เข้าใจว่า VAR มึงไม่แย้งหน่อยเหรอวะ นะครับเพราะว่าจังหวะเนี้ยแขนน่ะมันก็กางออกมานะเว้ยซึ่งผมมองว่าให้ได้ นะครับเพราะว่าแขนเนี่ยมันกางออกมามันไม่ได้ธรรมชาติแล้วก็มันไม่ได้มีการฉลับผู้เล่นคนไหนเลยอ่ะแล้วก็โดนบอลโดยตรงแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ได้โดนแขนเนี่ยเอเซ่มีโอกาสหลุดเข้าไปเลยนะเว้ยในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับอันเนี้ยผมว่ากรรมการแม่งห่วยแตกอยู่แล้วมันห่วยทุกเกมอ่ะเอาจริงนะทุกสัปดาห์เลยแม่งมีประเด็นให้แบบได้คุยตลอดสำหรับการพรีเมียร์ลีกนะครับเพราะว่าไอเกมที่เชลซีเจอลิเวอร์พูลเนี่ยจริงๆมันมีช็อตที่ซูโบสไลเนี่ยไปผลักกานาโชแล้วกรรมการแม่งก็ไม่มีเช็คเหมือนกันนะเว้ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันมาตรฐานของมันคืออะไรเหมือนกันว่าจังหวะเนี้ยผมมองว่ามันเป็นแฮนด์บอลนะครับก็สรุปไม่ได้ไปแต่ก็ไม่ได้เป็นไรอาร์เซนอลก็ยังนวดเรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะในขณะที่เวสต์แฮมเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอันตรายอะไรอยู่แล้วนะเราก็บุกเรื่อยๆนะครับจังหวะนี้ก็มาอีกนะครับนาที51มันเป็นลูกบอลที่แบบใช้จังหวะกันไม่ได้เยอะซึ่งลูกแบบนี้เราเล่นบ่อยนะในฤดูกาลนี้จังหวะที่แบบเปลี่ยนแกนแบบเพื่อนจ่ายยัดมาแล้วทอซาแบงกด L1 สามเหลี่ยมอ่ะยกบอลให้ผู้เล่นตัวที่แบบสอดขึ้นไปอ่ะลูกแบบเนี้ยเราเล่นบ่อยแล้วผมชอบนะผมอยากเห็นอะไรแบบนี้เยอะเพราะว่าเราไม่ต้องมามัวเคาะบอลเนี่ยถ้ามันมีช่องสบช่อง มีพื้นที่ด้านหลังกองหลังมีพื้นที่ระหว่างแบบแผงหลังอ่ะเราก็ต้องทำแบบนี้แหละเป็นบอล direct นะครับที่ข้ามไปให้เดคลันไลซ์นะครับแล้วก็เดคลันไลซ์เนี่ย ช็อตนี้ก็ปั้นแล้วปั้นอีกบรรจงจ่ายให้โยเคเลสแม่งก็ไปชะลออะไรก็ไม่รู้ยิงไม่เข้าอีกนะครับไปรอจังหวะเพื่อนส่งนะครับซึ่งจริงๆอ่ะจังหวะเนี้ยมึงโถมเข้าไปเลยยังไงก็เป็นประตูเว้ยก็เป็นจังหวะที่โยเคเลสหมูหกอีกแล้วนะครับผมมองว่าช็อตเนี้ย แม่งควรจะเป็นประตูนะเว้ยมันเป็นพื้นฐานที่กองหน้าทั่วไปควรจะยิงได้ด้วยซ้ำอ่ะเพราะว่าลูกเนี้ยตอนเดคลันไลซ์มันหลุดขึ้นไปอ่ะโยเคเลสอ่ะตอนแรกวิ่งไปสวยนะแต่ว่าไปเลี้ยงลายรอจริงๆมันไม่ต้องเลี้ยงขนาดนั้นเพราะว่า ไอ ทางฝั่งของเดคลันไลท์เนี่ยตำแหน่งเนี่ยเขามันไม่ล้ำหน้าอยู่แล้วนะครับสุดท้ายเนี่ยช่องว่างเพียบเดคลันไลท์จ่ายมาคุณก็แค่ tap เข้าไปแค่นั้นเองปรากฏว่ากาดจังหวะพลาดแล้วก็ไม่ได้ยิงไปอีกนะครับซึ่งเกมเนี่ยมันไม่มีข้อแก้ตัวอะไรสำหรับโยเคเลสแล้วจริงๆนะผม save ให้ไม่ได้นะเว้ยเพราะว่าโอกาสมันมาเน่งๆอ่ะ 3-4 ครั้งทำไม่ได้เองนะครับอันนี้ก็ต้องบ่นตัวเองไปนะครับสำหรับวิกตอร์โยเคเลสนะครับแล้วก็อ่ะหลังจากนั้นอาร์เซนอลก็ไม่ได้ประตูที่2ขึ้นนำจากจังหวะที่ซูบิเมนดี้ยกบอลข้ามมาให้ทิมเบอร์นะครับมีจังหวะโดนรวบลงไปแล้วก็เป็นจุดโทษนะตอนแรกก็คิดว่าโยเคเลสน่าจะยิงนะแต่ว่าปรากฏว่าเป็นซาก้าเฉยนะผมก็ไม่รู้ว่าในทีมเนี่ยจริงๆแล้วการวางแบบมือหนึ่งในการยิงจุดโทษมันเป็นใครเหมือนกันนะคือข่าวที่มันออกมาตอนช่วงเปิดฤดูกาลเนี่ยมันเป็นวิกตอร์โยเคเลสแต่ว่าอ่ะไอ้ดอกนี้อาจจะเป็นแบบซาก้าเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับอาจจะไม่อยากให้โยเคเลสกดดันมั้งแล้วก็เป็นนัดที่200ของเขาอ่ะก็อาจจะแบบยกให้ซาก้ายิงผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะซาก้าก็ยิงเข้าไปก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยมีสถิตินะครับในการมีส่วนร่วมกับประตูนะครับ100ประตูแล้วในตอนนี้นะทั้งยิงทั้งแอสซิสต์ก็ต้องบอกว่าสถิติโหดมากนะครับสำหรับซาก้าด้วยอายุแค่นี้นะครับถือว่าดูดีเลยสำหรับซาก้านะก็ยิงจุดโทษเข้าไปนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับจบเกมก็อาร์เซนอลชนะไป2-0แต่ว่าจริงๆก็มีช็อตน่าเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าเดคลไลเองเนี่ยในช่วงท้ายเองก็เจ็บหลังนะครับอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะว่าเดี๋ยวต้องรอเช็คอีกทีนึงนะครับว่าอาการจะหนักหรือเปล่าแต่ว่าก็ดูไม่ค่อยปกติเท่าไหร่สำหรับเดคลไลเพราะอาการเจ็บหลังเนี่ยไม่รู้ว่าสาเหตุมันมาจากอะไรเหมือนกันต้องรอเช็คกันอีกทีนึงนะสุดท้ายอาร์เซนอลก็ชนะไปได้นะครับก็ต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มการเล่นแบบผมชอบนะคือมันไม่ได้แบบว่าดุดันจนเกินไปแต่ว่าเราเล่นแบบมาเรื่อยๆเกมรุกมาเรื่อยๆบอลตามช่องบอล direct อะไรก็มีแต่ว่าที่เหนือความคาดหมายนิดหน่อยก็คือเรื่อง set piece นะครับวันนี้ set piece อ่ะมีโอกาสบ้างนะลูกทุ่มไกลลูกเตะมุมอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเวสต์แฮมเนี่ยเขาก็รับมือได้ดีนะครับรับมือได้ดีเหมือนกันนะก็ทำให้เราไม่ได้มีประตูจาก set piece นะแต่ก็ถือเป็นเรื่องดีแหละนะเพราะว่าอย่างน้อยๆก็มีประตูจาก open play นะครับแล้วก็สำหรับผู้เล่นที่ผมรู้สึกว่าชอบเป็นพิเศษนะผมมองว่า จริงๆเล่นดีหลายคนนะสำหรับผมเนี่ยซาก้าก็ได้เหมือนกันเดคลันไลท์ก็ดีเหมือนกันนะครับมีประตูด้วยแต่ว่า2คนที่ผมรู้สึกว่าวันนี้โดดเด่นแล้วก็มี Impact กับเกมนะก็คือซูบิมันดี้กับเยเลียนทิมเบอร์นะครับทิมเบอร์เนี่ยฟอร์มสม่ำเสมอชิบหายเลยแล้วก็การเล่นทิมเบอร์เนี่ยในช่วงหลังๆเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นตัวที่แบบวิ่งอ้อมหลัง overlap ซาก้าแล้วนะแต่ว่าจะเป็นตัวที่แบบสอดเข้าไปเล่นในกรอบเขตโทษเลยซึ่ง ผมว่าดีครับเพราะว่าทิมเบอร์เนี่ยเขาไม่ได้เด่นในเรื่องของการ cross บอลคือการจะ overlap ไปซาก้าจ่ายให้แล้วแบบไปเปิดบอลเนี่ย มันไม่ได้ใช้ประโยชน์แบบเต็มประสิทธิภาพไงแต่ว่าพอเป็นการแบบทะลุเข้าไปในกรอบเนี่ยทิมเบอร์มันวูบวาบแล้วก็มีโอกาสจบสกอร์ได้คือ skill การเอาตัวรอดของเขาในพื้นที่แคบๆอ่ะเขาดีกับเบนไวท์ก็ต้องบอกเลยว่าทิมเบอร์เล่นแบบนี้เบนไวท์นี่นั่งยาวแน่ๆนะครับเพราะว่าเล่นได้ดีจริงๆจังหวะการสอดเข้าไปเนี่ยรู้ใจกับเพื่อนร่วมทีมเป็นอย่างดีนะครับอีกคนหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือซูบิมันดี้นะครับเพราะว่าในตอนที่เปลี่ยนลงมาแทนโอเดการ์ดเนี่ยจังหวะเกมของเรามันดีขึ้นเลยแล้วก็วันเนี้ยเรื่องของการดักบอลเก็บบอล2นะครับกินหมดเลยวันนี้นะครับไม่มีโอกาสให้เวสต์แฮมได้บุกเลยนะการเล่นเกมรับการปั้นเกมรุกคุมจังหวะเกมทำได้ยอดเยี่ยมนะเป็น2คนที่ผมว่าฟอร์มแม่งดีแล้วก็ Impact สำหรับผมนะส่วนผู้เล่นคนอื่นก็ถือว่าตามมาตรฐานดีตามมาตรฐานเลยนะแต่ว่า คนหนึ่งที่ผมรู้สึกเป็นห่วงก็คือวิกตอร์ โยเคเรสครับ เพราะว่าการมีส่วนร่วมกับเกมนะฮะโอกาส มันมาหมดแล้วนะครับวันนี้ส่วนร่วมกับเกมจังหวะพักบอลไม่ค่อยดีจังหวะเบียดกับกองหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจ่ายบอลผิดพลาดเยอะเก็บบอลไม่ค่อยได้แต่ว่าเก็บบอลไม่ได้ผมไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าจังหวะเข้าทำ คุณเป็นกองหน้าเบอร์9แล้วการเล่นของเรามันจูนเข้ากับกองหน้าเบอร์9ติดแล้วครับในหลายเกมที่ผ่านมาแต่ คุณต้องยิงให้ได้ครับวิกตอร์ โยเคเรสนะครับไม่งั้นฮาแวร์ตซ์กลับมาเนี่ยได้นั่งสำรอง นะครับโอกาสทุกอย่างมาแล้วทำไม่ได้เองวันนี้ผมไม่มีอะไรจะปกป้องโยเคเรสได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันโชว์ให้เห็นในสนามแล้วว่ามันไม่ดีนะครับวันนี้ผลงานไม่ดีจริงๆสำหรับโยเคเรสถ้าถามว่าจะมีใครที่เล่นต่ำกว่ามาตรฐานที่สุดในทีมผมก็ให้โยเคเรสเนี่ยแหละซึ่งก็ต้องรับบทวิจารณ์ไปวันนี้ยังดีที่ว่าเราชนะกันได้นะคนอาจจะมองข้ามไม่ได้โดนแรงกดดันมากนักแต่ว่าต้องดีกว่านี้นะครับหลังเบรกทีมชาตินะครับก็ถือว่าอาร์เซนอลทำได้ดีวันนี้นะครับโยเคเลสน่าเสียดายที่ว่ายิงไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรช่วงแรกยังเป็นช่วงปรับจูนอยู่อาจจะต้องจูนจังหวะเวลาโอกาสมาอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ากลับจากเบรกทีมชาติคุณต้องดีกว่าเดิมแล้วนะฮะเพราะว่ากองหน้าเราตอนนี้ฮาแวร์ตซ์ยังเจ็บมีคุณแค่คนเดียวนะอาจจะแบบบางคนอาจจะปกป้องว่าเฮ้ยอาจจะเหนื่อยอาจจะล้าอาจจะแบบลงเล่นต่อเนื่องหรือเปล่าพี่ผมว่ามันไม่เกี่ยวกันนะช่วงท้ายอาจจะมีอาการล้าจริงจังหวะวิ่งจังหวะชนอะไรเริ่มไม่ไหวแล้วเพราะว่าช่วยเกมรับเยอะจังหวะวิ่งไล่บอลอะไรเยอะแต่ว่าวันเนี้ย3ดอกเน้นๆน่ะจังหวะมงจังหวะแท็บจังหวะที่เดคลไลท์จ่ายเข้ามา ทำไม่ได้สักครั้งเลยนะครับคุณจะหาโอกาสทองแบบนี้บ่อยๆมันไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าโปรแกรมช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบคุณต้องแบบเรียกความมั่นใจได้แล้วเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันในคลิปก่อนเกมไปเนี่ยโปรแกรมอาร์เซนอลช่วงเนี้ยใน5เกมเนี่ยเกมเนี้ยผ่านไปแล้วเนี่ยมันเป็นเกมง่ายถ้าคุณอยากจะบวกสกอร์เพิ่มมันต้องเป็นช่วงนี้แหละฮะหลายอย่างเป็นใจหมดแล้วโปรแกรมเป็นใจนะครับโอกาสก็มา ต้องทำให้ได้สักทีสำหรับวิกตอร์ โยเคเรสนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรช่วงปรับตัวอยู่นะครับก็หวังว่าจะยิงได้ในเกมต่อๆไปแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับก็ตอนนี้ก็อาร์เซนอลก็ต้องบอกว่า เราไม่ใช่ช้างปีนต้นไม้แล้วนะครับฤดูกาลนี้นะครับตอนนี้เราเป็นหนึ่งในทีมเต็งมันไม่ได้มีใครเซอร์ไพรส์ว่าแบบเฮ้ยทำไมอาร์เซนอลอยู่ดีมาขึ้นจ่าฝูงได้ยังไงเราไม่ใช่ทีมเหมือนตอนปี 22-23 แล้วตอนนี้เราเป็นเต็งแชมป์จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าโอกาสเปิดทางแล้วเหมือนกันตอนนี้ ตอนแรกก็คิดว่าไม่ได้คิดว่าลิเวอร์พูลจะสะดุด2เกมติดขนาดนั้นนะแต่ก็ต้องบอกลิเวอร์พูลแผลเยอะจริงๆว่าช่วงนี้ระบบยังจูนไม่ค่อยติดแล้วก็เริ่มเร่งไม่ขึ้นแล้วด้วยแล้วก็ต้องบอกเลยว่าในตอนนี้ความได้เปรียบมาทางอาร์เซนอลแล้วนะครับโอกาสช่องทางเปิดแล้วนะครับมิเกล อาร์เตต้านะครับดีขึ้นเรื่อยๆเรื่องของการตัดสินใจการวาง game plan ก่อนเกมการแก้เกมการเปลี่ยนตัวเริ่มดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้ปัญหามีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพทีมผู้เล่นขนาดทีมผู้เล่นเราก็ได้เปรียบโปรแกรม4เกมถัดไปเราก็ได้เปรียบ คะแนนก็นำอยู่ถึงแม้ว่ามันจะนำแค่1คะแนนก็ตามแต่เราลองไป weight ดูในเกมถัดๆไปเกมหน้าลิเวอร์พูลเจอแมนยูไนเต็ดอีกแล้วก็ยังมีเจอซิตี้อีกนะครับในขณะที่ของเราเนี่ยมันเจอทีมกลางตารางค่อนไปทางท้ายทางนั้นเลยมีหนักหน่อยก็อาจจะเจอพาเลซซึ่งก็ต้องไปวัดกันหน้างานอีกทีนึงตอนนี้โอกาสแม่งเปิดหมดแล้วเพราะงั้นเนี่ย ผมจะบอกแฟนปืนหวังได้แล้วครับในตอนนี้มาไวกว่าที่คิดนะครับไม่ได้คิดว่าลิเวอร์พูลจะสะดุดยาวขนาดนั้นก็ต้องบอกว่าขอบคุณเชลซีด้วยเหมือนกันนะครับที่เอาให้ในช่วงท้ายเกมที่เอสเตวาลยิงเข้านะโดนนาทีบาป2เกมติดนะก็ต้องบอกว่า ช่องทางเปิดแล้วนะครับสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่คุณแล้วครับมิเกล อาร์เตต้ากับลูกทีมจะสามารถรักษาความได้เปรียบได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้ได้เปรียบทุกด้านจริงว่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมนะครับคะแนนที่นำอยู่หรือว่าขนาดตัวผู้เล่นนะครับขนาด squad depth อะ ตอนนี้สำคัญเลยนะเพราะว่า squad depth เนี่ยมันส่งผลกับการวิ่งระยะยาวไงการเล่นแบบเกมนานๆดูกันยาวๆเนี่ยเราได้เปรียบมากๆแล้วพอเราขึ้นนำปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่พลาดเอง โอกาสที่เราจะเป็นแชมป์มันมีเหมือนกันนะครับถึงแม้จะเป็นแค่ช่วงต้นฤดูกาลแต่ว่า เชี่ย ปีนี้แม่งต้องเอาให้ได้ว่ะนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเกม by เกมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็วันนี้ยอดเยี่ยมเลยครับสำหรับอาร์เซนอลนะไม่มีจุดให้ติมากติหน่อยก็อันนี้แหละนะครับวิกตอร์โยเคเรสนะจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมนี้กันบ้างนะครับว่าเฮ้ยฟอร์มการเล่นโดยรวมโอเคไหมชอบหรือเปล่ากับการที่แบบอาร์เซนอลเล่นแบบ balance แบบนี้นะค่อยๆเล่นไม่ได้รีบไม่ได้เร่งอะไรชอบหรือเปล่าหรือชอบให้แบบดุดันหรือว่าเอ้ยฟอร์มของวิกตอร์โยเคเรสเป็นยังไงยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะปกติผมก็อ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับวันนี้ผมอาจจะมีลิ้นพันกันนิดนึงนะเพราะว่า นี่ก็ตี 3แล้วนะเพราะว่าผมมีไลฟ์ตอนคู่อาร์เซนอลไปเนอะแล้วก็ตามด้วยคู่ลิเวอร์พูลต่ออีกนะครับก็แบบหมดพลังแล้วไม่ไหวเหมือนกันนะครับน่าจะมาประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวยังไงตอนเย็นๆคืนวันอาทิตย์เนี่ยผมไม่ได้มีไลฟ์คู่ไหนนะแมนซิตี้ก็ไม่น่าจะอยากดูเท่าไหร่อยากพักมากกว่าแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีแบบมาคุยกันหลังเกมที่เราเอาชนะเวสต์แฮมไปได้แล้วกันนะครับตอนค่ำๆอะไรแบบนี้ถ้าว่างก็เดี๋ยวมาคุยกันในไลฟ์แล้วกันเนาะนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็เอาไว้เจอคลิปหน้านะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันให้คนละทีแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมฟุตบอลไม่ว่าจะเป็น FC eFootball หรือ FC Mobile ราคาถูก ขอแนะนำ Over Top Up มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน และจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานมากกว่า 5 ปี เติมผ่านเว็บได้ง่ายๆด้วยตัวเอง หรือจะทักแชทก็ตอบไวเหมือนกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผม